นานมาสืบสานเถิดนา ช่วยอนุรักษ์ ใต้นานมาบรรพชนเล็กใต้นานมาสืบสานเถิดนา เดียว เดียวสองซ้อน ว่าศิลปินแต่ละวงแต่ละการมีอัตลักษณ์รอยยิ้มข้อแรงใจ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เดียวเจ้าข้าพระพิศวาสบาสู ได้ไหม ว่าจะรอ ในช่วงนี้ครับ สาวส่งพระที่เล่งตายวายสวยรักคนรอที่รักคนสวยรักที่น้องช่วย เล่นภาษาไทย
การกุศลที่ร้านนาวากาชาดจังหวัดสงขลาเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประจำปีและงานกา
ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดสงขลาตามยุทธศาสตร์ของการพัฒนาจังหวัดและจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณส่วนราชการในฐานะองค์ราชูปถัมภ์ของสภากาชาดไทยได้โปรด ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประจำปี และเปิดร้านนาวา
หรือยังคะ ถ้าพร้อมนะคะ เรามานับถอยหลังนะคะ เข้าสู่ช่วงพิธี งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีนี้นะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และนี่เป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดงานกาชาดในปี
ชาติละ
ค่ะมอบหม้อกันก่อน
โอ้โหโชคดี
นะครับประธานในพิธีเปิดงานในค่ำคืนนี้นะครับ หนึ่ง อ่ะมาลุ้นกันสิว่าจะอะไรจะได้อะไร
สุกี้ด้วยนะครับขอบคุณครับซื้อกี่ใบครับซื้อกี่ใบ
ขอบคุณมาก
ยี่สิบใบนะฮะ ผู้โชคดีของเราขอบคุณครับขอบคุณท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับวันนี้ ให้มาทุกวัน
ได้ตุ๊กตาหมี
ครับ
ได้แล้วนะคะ
กำลังลุ้นอยู่ อะไรเอ่ยโอ้โห วันหยด
ค่ะ
เนาะนะครับตอนนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการ
ท่านผู้ว่าแจกนะคะแจกอะไรนะคะในส่วนของสลากกาชาดด้วย
อ่ะ อ่า
ว่าความประสงค์เรื่องของภัยต่างๆค่ะเงินเหล่านี้ก็จะกลับมาช่วยเราด้วย
ถูกต้อง
ราคาเดียวทุกปี
แต่แต่รางวัลเราเพิ่มขึ้น
อ่า
แต่รางวัลเราเพิ่มค่ะอ่ะพูดพูดพูด
ส เออสวีเ
อ่ะพูดพูดอะไรจบ
อำเภอระโนด
นะคะ
โอ้โห
สอนน่ารักนะคะ
เอา โอ้โห
นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
นะ ได้ถ้วย ได้เลย เห็นไหมครับบอกแล้วว่าสโลแกนของเราคนรุ่น
จริงนะพอขึ้นมา
เอ้ย อะไรเนี่ย
มาด้วยหรือเปล่า
เอ้ย
บ้านเนี่ยคุณแม่ดีใจเลย
แม่พูดอย่างนี้เสียเลยแม่ โอ้โหนะครับเราบัตรนาวากาชาดนะครับใครที่เพิ่งจะเดิน ครั้งที่สิบสองแล้ว
เชิญเข้ามาวัดสายตายาวของเรานะครับ รับฟรีนะครับที่ซุ้มของกระทรวงสาธารณสุขสงขลานะครับปีนี้ คนสงขลารู้ทันเบาหวานความดัน
เชิญครับคุณแม่เชิญครับ
เชิญ สี่ร้อยนะครับผมครับ ต้องการมองเห็นเชียงใหม่เชิญสี่
ประหยัดพลังงาน สุดยอดความอร่อยนะจะลองชิมดูสักชิ้นไหมฮะ ได้ได้บอกแล้วสิบชิ้นสิบชิ้นครับนายสิบ
สารเทคโนโลยีเพื่อความคล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ทุกที่ ทุกเวลา ทั่วโลก ผ่านเครือข่าย
แถมมีข้าวโพดต้มด้วย
การค้าของเถื่อนให้ออกไปจากจังหวัดสงขลาของเรานะคะ
นี่นะครับส่วนราชการของจังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้จัดงานประจำปีจังหวัดสงขลาและงานกาชาดสงขลาขึ้นนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ สิบ วัน สิบ คืน ในงานเนี่ยก็มีกิจกรรมการแสดงของลูกหลานของชาวสงขลาซึ่งปีนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นงานวันแรกปรากฏว่าพี่น้องประชาชนชาวสงขลาเนี่ยเที่ยวกันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออีก เก้า วัน เก้า คืน อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งของชาวสงขลาของเรารวมทั้งที่อื่นๆนะครับว่าเมื่อมาเที่ยวหาดใหญ่แล้วขอเชิญแวะมาที่อำเภอเมืองสงขลามาเที่ยวงานกาชาดซึ่งจัดอยู่ริมหาดสมิลาซึ่งเป็นหาดเดียวในประเทศไทยนะครับเพราะนั้นท่านจะมาดู นางเงือกสงขลาดูเกาะหนูเกาะแมวแล้วก็เที่ยวงานกาชาดสงขลาเพราะนั้นปีนี้ของขวัญรางวัลมากมายทั้งนาวากาชาดและสลากกาชาดครับ